ตระกูลจิราธิวัฒน์ ไปผนึกกำลังกับภูลวรลักษณ์
อ่าพูดแบบนี้ง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลย
เอ อ เอาง่ายๆอย่างนี้ละกัน
เออ
เออเมื่อยักษ์สองตนมารวมกันเป็นหนึ่งธุรกิจเหล่านี้จะเป็นเช่นไรสถานการณ์แบบนี้แหละครับให้จับตาดูกันให้ดีในเชิงธุรกิจท่ามกลางวิกฤตที่หดตัวนั่นแหละมันจะมีโอกาสสำหรับคนโตคนที่มีลมหายใจมีออกซิเจนที่มากกว่าจะมีโอกาสมากกว่าคนตัวเล็ก
ค่ะ มาดูอีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานนี้ที่สะเทือนวงการค้าปลีกนะคะเพราะว่าถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่เข้าไปซื้อหุ้นนะคะพูดง่ายๆแล้วกันพี่โอคะ
อืม
ยักษ์ใหญ่สองยักษ์ใหญ่เขาคุยกัน
ครับ
เขาพูดคุยกันเขาจับมือเป็นพันธมิตรกันยักษ์หนึ่งตนนะ
ยักษ์หนึ่งตน
คือเซ็นทรัลพัฒนาหรือ CPN
ครับ
ค่ะส่วนยักษ์อีกหนึ่งตนนะคะก็คือสยามฟิวเจอร์เดเวล็อปเมนต์หรือ
คือ
เอส เอฟ ซึ่ง มี Major Development เป็นผู้ที่อยู่ข้างหลัง
พูดง่ายๆตระกูลจิราธิวัฒน์ นะ ไปผนึกกำลังกับภูลวรลักษณ์
อ่าพูดแบบนี้ง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลย
เอ อ เอาง่ายๆอย่างนี้ละกัน
เออ
เออเมื่อยักษ์สองตนมารวมกันเป็นหนึ่ง ธุรกิจเหล่านี้จะเป็นเช่นไรก่อนหน้านี้เขาบอกว่าปรากฏการณ์ merge ปรากฏการณ์การซื้อกิจการปรากฏการณ์การผนึกกำลังกันของธุรกิจยักษ์ใหญ่ๆในประเทศไทย
ค่ะ
จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่เราเพิ่งเห็นปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ที่สอง
อืม
หลังจากที่ Gulf
โอ้ใช่ใช่ใช่
Energy ไปซื้อ Intouch
In Touch อืมค่ะ
เห็นนะ รอบนี้เป็นรอบที่สองที่ยักษ์มา
ผนวกกับยักษ์ด้วยกัน
ปะแห่มกัน
<laughs> ค่ะ
เซ็นทรัลพัฒนา
ค่ะลงนามข้อตกลงหรือว่า เอ็ม โอ ยู ซื้อขายหุ้นสามัญสยามฟิวเจอร์เดเวล็อปเมนต์หรือว่า เอส เอฟ
อืม
จากบริษัทเมเจอร์ซีนีเพล็กกรุ๊ปหรือว่าเมเจอร์
ครับ
เขาซื้อไปเท่านี้ค่ะพี่โอค่ะ สามสิบจุดสามหกสามเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นที่จำหน่ายแล้วทั้งหมด
สามสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินเท่าไหร่ได้ในราคาหุ้น
สิบสอง บาทต่อหุ้นมูลค่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ
นี่ซื้อไปรอบนี้ก่อนนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในราคา
ใช่
สิบสอง บาท
ใช่
พอหลังจากนี้ไปต้องทำ tender offer ซื้อหุ้นเพิ่มเติมอีกไหม
ถูกต้องทำอีกค่ะ แต่ว่า
เพราะซื้อเกินไป
ใช่ใช่
กว่า ข้อกฎหมายที่กำหนดเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
จะต้องตั้งโต๊ะรับซื้อหุ้นจากประชาชนเป็นการทั่วไป
ใช่
ในตลาดหลักทรัพย์ในราคาหุ้นละ สิบสอง บาท
อืม
คูณเอาเองนะ ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้าน
ค่ะ
ถ้าอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะ
อืม สิบสอง คิดไม่ออกเลยพี่โอ เยอะมากเลย
อ้าวถ้าอีกอันนี้นี่คือสามสิบ
ไอ้เจ็ดเจ็ดพันใช่ก็อันนี้เอา เจ็ดพัน คูณอีกสาม คูณอีกสาม
อาคูณสามเจ็ด
คูณอีก่สามก็สิบสี่ก็หมื่นสี่พันกว่าล้าน
เจ็ดสามเท่าไหร่
เอ้ย เจ็ดสามยี่สิบสี่
อืม
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดขออภัยสองสองหมื่นหนึ่งพันกว่าล้านบาท
เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด เห็นไหม
อืม
เออไม่ธรรมดาโรงหนัง
ทีนี้แต่ว่าตัว
โรงหนังหมื่นล้านนะครับ
ตัวเลขตัวเลขละมึนเลยนี่แบบว่าเจ้าสัวเขาคุยกัน
<laughs> อ่า
ซื้อขายและชำระเงินภายในสิงหาคมปีนี้นะคะพี่โอ
ครับ
อ่าระหว่างนี้เนี่ยคือคนบอกว่าโอ้โหทำไมเซ็นทรัลนี่กล้าขนาดนี้เพราะว่าอะไร
เพราะอะไร
เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดโอ้โหทำไมมีเงินถุงเงินถังมาซื้อของแบบนี้เออแต่ว่าทางเซ็นทรัลเนี่ยเขาอธิบายชัดเจนค่ะคุณผู้ชมคะโดยคุณปรีชาเอกคุณากูล
เออ ว่า ครับ
กรรมการผู้จัดการใหญ่นะคะและประธานเจ้าหน้าที่บริหารของเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน
อืมคุณพูดดีๆนะคุณปรีชาก็เป็นแฟนคลับฐานทอกนะ
เอาล่ะคะสวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> คุณปรีชาบอกว่าการเข้าซื้อครั้งนี้จะช่วยขยายพอร์ตโครงการศูนย์การค้าขนาดใหญ่ระดับเขาเรียกว่า Super Regional Mall ค่ะพี่โอ
Super Regional Mall
คือใหญ่ใหญ่มากเลย
ใหญ่ใหญ่เมกะนี่ใหญ่
ใช่ของบริษัทของเซ็นทรัลพัฒนา
อืม
ต่อยอดการลงทุนร่วมกับอีเกียเติมเต็มพอร์ต community mall และที่ดินที่รอการพัฒนาในทำเลศักยภาพสูงทั้ง
อืม
ซี บี ดี ในกรุงเทพและหัวเมืองใหญ่ในจังหวัดต่างๆด้วยการผนึกธุรกิจในเครือของกลุ่มเซ็นทรัลสร้างศูนย์กลางการใช้ชีวิตหรือ
อืม
Center of Life ที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม โอ้โห
คือคือกลายเป็นวิสัยทัศน์นะมองไปละ
มันมาก คือผมตอนนี้ผมอยากรู้ในกลุ่มธุรกิจ โรงหนัง
ค่ะ
ในบ้านเราที่เป็นยักษ์ใหญ่จริงๆที่เป็นโรงหนังในห้างนะ
มีมีเมเจอร์อยู่เจ้าเดียวแล้ว
มีเมเจอร์กับ เอส เอฟ
ก็เขารวมกันแล้วเขาบอกว่าเมเจอร์เขาซื้อ
นะ
เอส เอฟ ไปนานแล้วพี่โออืม
อ่ามีเมเจอร์กับ เอส เอฟ สองตระกูล
ค่ะ
แต่ตอนหลังเขาก็ผนึกกันแล้วตอนนี้เมเจอร์ก็
ใช่ใช่
ขายออกไปเซ็นทรัล สามสิบเปอร์เซ็นต์
เนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์พี่โอดู
เพื่อเซ็นทรัลเขาบอกว่าที่เซ็นทรัล
ค่ะ
ต้องการตรงนั้นเขาต้องการ เครือข่ายของเขาเรียกเป็น megastore จะดึงอีเกีย
ใช่
เข้ามาเป็นหนึ่ง
ฮะ
ในเครือข่ายที่จะดึง community ของประชาชนให้ไปช้อปปิ้งกันที่นี่
จริงๆแล้วเขามีอยู่แล้วก็คือที่เวสเกตก็มีอีเกียอยู่แล้วแต่ว่าที่เนี่ยคือจะเป็นที่ที่สองทีนี้มาดูก่อนเพราะว่าการควักเงิน
อืม
เจ็ดหมื่น กว่าล้านแล้วไม่รวมที่พี่โอบอกว่าต้องทำเทนเออเจ็ดพันกว่าล้านแล้วต้องบวกอีกประมาณเกือบ
เจ็ดพันกว่าล้านรอบแรก อ่า
สองหมื่น ล้านเนี่ย
ถ้าเขาขายหมดนะ
ใช่คุณปรีชาบอกว่ารักษาความแข็งแกร่งทางการเงินภายหลังการเข้าซื้อกิจการด้วยเน็ต ดี อี ต่ำกว่าหนึ่งเท่า ควบคู่กับการบริหารแผนการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพคือมั่นใจ
ด้วยการทำให้หนี้ต่อทุนเนี่ย
ค่ะ
ดี อี ratio เนี่ยต่ำกว่าหนึ่งเท่า
ต่ำกว่า ต่ำกว่าหนึ่งเท่าอืม
โอ้นี่นี่เขา
คือ
บริหารการเงิน
คือพูดไว้เลยค่ะว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะคะยังคงเดินหน้าพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ในรูปแบบ Mixed Use ต่อไป
อ่า
แล้วก็ศึกษาโอกาสในการลงทุนใหม่ๆเพื่อประโยชน์ต่อผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่า stakeholder ทุกฝ่าย
มาดูยุทธศาสตร์ของเขาที่เขากำลังสร้างเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่
อื
ระดับระดับ super regional mall
Regional ใช่ ภูมิภาคเลยนะคะ
มันมีที่ไหนบ้าง
ตอนแรกเนี่ยคือเขามีอยู่แล้วคือที่เซ็นทรัลเวสเกตพี่โอ
เวสเกตอยู่ที่บางใหญ่
บางใหญ่ แถวบ้านดิฉันและแถวบ้านพี่โอด้วย
อ่า
นะคะ แต่พอเข้าซื้อ สามสิบ แล้วเนี่ย ตรงฝั่งเนี้ย ฝั่งบางนาเนี่ย เมกะบางนาก็จะกลายเป็นของ CPN เช่นเดียวกัน
โอ้นี่มันบอกเราเลยนี่นี่แค่สองมุมเมืองเอง
ยังมีอีก ยังเหลือยังมี
นี่มุมสองมุมเมืองเองมันต้องสี่มุมเมือง
ค่ะ โอ้โห นี่ก็ใหญ่พอแล้วนะพี่โอนะ
เออเออเออ
ทีนี้มาดูในมือของ CPN หน่อยค่ะ ว่าเขาบริหารอะไรบ้าง โอ้โหดิฉันไปกลางดูแล้ว
ครับ
เยอะมากจริงๆ
อืม
ศูนย์การค้า สามสิบสี่ แห่งพี่โอ สามสิบสี่ แห่ง กรุงเทพปริมณฑล สิบห้า ต่างจังหวัด สิบแปด แอบไปที่มาเลเซียอีกหนึ่ง พื้นที่ให้เช่ารวม หนึ่งล้านแปดแสน ตารางเมตร
หนึ่งตารางเมตรใช่ไหม
หลานจินตนาการไม่ออกเลยอะไม่รู้เท่ากับเท่าไหร่
นี่หนึ่งตารางเมตรหนึ่งตารางเมตร
หนึ่งล้านเกือบสองล้านตารางเมตรอะพี่โอ
อืม
เกือบสองล้านตารางเมตร แล้วนอกจากนี้ยังมี
มีอะไรอีก
มีศูนย์อาหาร สามสิบ แห่ง อาคารสำนักงานอีก สิบ อาคาร
อ่า
โรงแรมอีกสอง โครงการที่พักอาศัยอีก สิบแปด นี่ list รายชื่อมาให้หมดเลย อ่านไม่หมดจริงๆ เยอะมาก มีทั้งคอนโด มีทั้งแนวราบ มีทั้งบ้านเดี่ยว มีทั้งโครงการภายใต้แบรนด์ของ Grand Canal ที่เป็นบ้านหรูก็มี
อืมแกรนแกรน
แล้วก็มีโครงการระดับโลกที่ร่วมพัฒนากับพันธมิตร อย่างเช่นดุสิตเซ็นทรัลพาร์คที่กำลังจะเกิดขึ้น เยอะจริงๆ
สามสิบสี่แห่งสามสิบโอ้นี่มันจะครอบคลุมทั้งประเทศไทยแล้วเนี่ย
โอ้เนี่ยเพราะว่าแผนเขาแผนเขาไปไกลนะคะพี่โอ
อ่า อ่า
ทีนี้มาดูนิดนิดนึงแล้วกันในรูปแบบของเขาเรียกว่าค้าปลีกนะคะ
อ่า
ทีนี้จะเจาะไปให้คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งมิติที่เกิดขึ้น ค้าปลีกในประเทศไทยเนี่ยก็มีอยู่รวมๆแล้วคือประมาณในห้ารูปแบบที่เป็นค้าปลีกสมัยใหม่ค่ะพี่โอ
ครับ อืม
ห้างสรรพสินค้าหรือว่า department store เนี่ยนะคะ ที่มีพื้นที่ขายตั้งแต่ หนึ่งพัน ตารางเมตรขึ้นไป
อืม
อันนี้เขาก็จะกลับจับกลุ่มรายได้ปานกลางถึงสูง
ครับ
จะมี discount store อันนี้ก็คือ หนึ่งพัน ตารางเมตรขึ้นไป แต่ว่าจะเน้นกลุ่มลูกค้ารายได้ปานกลางลงมา อย่างเช่น Big C กับ Lotus
อันนี้คือสู้กันในส่วนของ ค้าปลีกและค้าส่ง
ใช่
อืม
มีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็ตั้งแต่ สี่ร้อย ตารางเมตรขึ้นไปนะคะร้านสะดวกซื้อ
ครับ
สี่สิบ ตารางเมตรขึ้นไป แล้วก็ร้านขายสินค้าเฉพาะอย่าง อย่างเช่น ยกตัวอย่างชื่อวัตสันบูธหรือว่าซูเปอร์สปอร์ตนะคะพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นภาพรวมของค้าปลีกสมัยใหม่พี่โอ
อืม อืม
เซ็นทรัลพัฒนานี่เขาก็อยู่ในหลายหลายกลุ่ม
อ่ะมาดูสถานการณ์ค้าปลีกหน่อยซิว่าเป็นแบบไหนทำไม ยักษ์ต่อยักษ์ ถึงต้องมาจับมือกัน
อืม
และสร้างอาณาจักรการค้า มาดูครับ
ค่ะ ค่ะ มาดูนะคะ เพราะว่านี่เป็นที่มาจากศูนย์วิจัยกรุงศรีเขามีการประเมินก็ดู หกหนึ่งหกสอง เทียบกันนะพี่โอ
ครับ
หกสอง นี่เรายังไม่ค่อยเจอโควิดเท่าไหร่ แต่ว่าสถานการณ์ค้าปลีกเนี่ยก็ชะลอตัวลง
อืม
โตแต่ว่าโตไม่เท่าเดิมนะคะ
อือฮึ ครับ
ภาวะเศรษฐกิจขยายตัวต่ำสุดในรอบ ห้า ปี หมวดสินค้าไม่คงทนเนี่ยเขาบอกว่ามันก็ขายได้น้อยลง
อืม
สินค้ากึ่งคงทนก็ขายได้น้อยลง
อืม
สินค้าคงทนก็เติบโตจาก สอง จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ ก็เติบโตน้อยลงเช่นเดียวกัน
อืม แสดงว่าธุรกิจค้าปลีกตอนนี้
ดิ่งลงดิ่งลงแล้วปรากฏว่ามาเจอกับโควิดพี่โอแต่ว่าต้องดูก่อนว่าค้าปลีกที่ส่วนใหญ่เขาขายกันในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้
ดิ่งลง อ่า ครับ
คนไทยเนี่ยไปซื้ออะไรบ้างพี่โอ
เออดูหน่อยสิ
นะ consume item เนี่ยก็คือเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ยมากถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในจำนวนนี้เนี่ยซื้ออาหารและเครื่องดื่มถึง
อืม
สามสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อาหารเครื่องดื่มเนี่ยนะ
ใช่ ส่วน Home and Furnish เนี่ยก็คือการแต่งบ้านการทำบ้านต่างๆยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อ่า
นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมอีเกียถึงได้รับความนิยม
ครับ
นะคะ แล้วก็รวมถึงค่าเดินทางการเดินทางต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รวมถึงการดูแลค่าใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยก็อีก ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คือทั้งหมดเนี่ยคือ
อ๋อไอ้ไอ้ personal care เนี่ยนะ
ใช่ใช่
ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เอง
นิดเดียวเองค่ะ แล้วก็มีส่วนอื่นๆด้วยทีนี้ใน
อืม อันนี้ข้อมูลจากไหนเนี่ย
อันนี้ข้อมูลจากศูนย์วิจัยกรุงศรี
อ
ก็ทำไว้นะคะ
ื ม มาเอามาจากตัวสำนักงานสถิติ
ใช่ใช่สำนักงานสถิติ
อ่า
ทีนี้มาดูค่ะว่าปีนี้รวมถึง หกสี่ พี่โอคะเป็นอย่างไร
ครับ อืม
นะคะ หกสาม เนี่ยนะคะเขาประเมินไว้ปรากฏว่าติดลบ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเป็นผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ทั่วประเทศ
ครับ
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วเป็นที่ทราบกันดี แต่ หกสี่ เนี่ยสิคะ
เออ
ถ้าหากจะมีความหวังขึ้นมาได้นะพี่โอ ต้องฉีดวัคซีนให้เร็ว มิถุนายนกันยายนต้องฉีด
อ่า
และไม่มีการระบาดระลอกใหม่ที่รุนแรง
อ่า
บวกกับมาตรการของภาครัฐก็คาดว่ายอดค้าปลีก หกสี่ น่าจะดีกว่าที่คาดไว้
แต่ทั้งปี
ได้หรือเปล่าไม่รู้ สองเปอร์เซ็นต์
ทั้งปูทั้งปีจะติดลบจะหดตัวลงจากเดิม
สองเปอร์เซ็นต์
สองเปอร์เซ็นต์
อืม
แสดงว่ากำลังซื้อของคนมันหดตัวลงมันขยายกระจายไปทุกอนู
ใช่ นี่เป็นพอเป็น
แต่สถานการณ์แบบนี้แหละครับ
ค่ะ
ให้จับตาดูกันให้ดีในเชิงธุรกิจท่ามกลางวิกฤต ที่หดตัวนั่นแหะมันจะมีโอกาสสำหรับคนโต
ใช่
คนที่มีลมหายใจมีออกซิเจนที่มากกว่า จะมีโอกาส มากกว่าคนตัวเล็ก ที่มีออกซิเจนเนี่ยน้อยที่มีกระแสเงินสดขาดแคลน
น้อยค่ะ
เพราะนั้น การซื้อกิจการกันยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องคอยดูต่อไปครับ